ก็สวัสดีครับ วันนี้พาชมแปลงอ้อยครับ ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ อายุแปดเดือนครับผม ก็ประมาณนี้ ความยาว สูง พอได้เลย อันนี้เดี๋ยว ชมรอบนอกครับ จะถ่ายให้ชมข้างใน มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เครื่องปลูกมันลงบางครับรุ่นนี้ แต่ก็ถือว่าแตกกอใช้ได้ นี่ก็ระบบน้ำครับ โซลาร์เซลล์ รถแดดออกเมื่อไหร่ก็ลด สูงเลย เดี๋ยวถ่ายให้ชมข้างในครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สุดเอื้อมอะ ประมาณกาบยังแห้ง ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ครับ อายุแปดเดือน มีล้มบ้าง อันนี้ขั้นแถวไว้ นี่ครับ สภาพ ลอกกาบ ยอดสูงๆเลย กอนี้สิบลำ สิบลำพอดี เทียบกับมือ ครับผม สวัสดีครับ